หมัดต่อหมัดโค้กเป็ปซี่ใครคือเบอร์ 1ของโลกครับ
ได้เลยครับ แล้วคุณล่ะครับ ชอบทานโค้กหรือเป๊ปซี่มากกว่ากัน และเหตุใดคุณถึงชอบทานโค้กหรือเป๊ปซี่ครับ และคุณคิดว่าโค้กกับเป๊ปซี่ในโลกนี้แบรนด์ไหนขายดีกว่ากัน แบรนด์ไหนได้รับความนิยมมากกว่ากัน และในไทยโค้กหรือเป๊ปซี่ขายดีกว่ากันมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้นะครับ
ใครเกิดก่อน
โค้กนะครับมีอายุ 133 ปีเป๊ปซี่นะครับมีอายุ 127 ปี โค้กชนะครับเพราะว่าเกิดก่อนและมีอายุมากกว่าครับ
ใครขายทั่วโลกมากกว่ากัน
โค้กนะครับมีขาย 192 ประเทศทั่วโลกนะครับในขณะที่เป๊ปซี่นะครับมี 188 ประเทศทั่วโลกโค้กชนะครับ
มูลค่าตลาดโลกใครมากกว่ากัน
โค้กนะครับมีมูลค่าตลาดนะครับทั้งโลกนะครับอยู่ที่ 11 ล้านล้านบาทเป๊ปซี่นะครับอยู่ที่ 7.6 ล้านบาทโค้กชนะครับ
มูลค่าแบรนด์ใครดังกว่ากัน
โค้กนะครับมีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่2,260,000 ล้านบาทเป๊ปซี่นะครับมีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ 777,000 ล้านบาทครับโค้กชนะครับ
รางวัลจากโฆษณาใครมากกว่ากัน
โค้กนะครับได้รางวัลจากคานส์ไลออนปี 2024 ล่าสุดนะครับ 17 รางวัลเป๊ปซี่นะครับได้ 4 รางวัลครับโค้กชนะครับ
ใครขายดีกว่ากัน
โค้กนะครับขายได้ในปี 2024 นะครับทั้งโลกนะครับอยู่ที่ 1.65 ล้านล้านบาทเป๊ปซี่นะครับขายอยู่ที่ 3.22 ล้านล้านบาทเป๊ปซี่ชนะครับ
และใครกำไรมากกว่ากัน
โค้กนะครับกำไรอยู่ที่ 370,000 ล้านบาทเป๊ปซี่นะครับกำไรอยู่ที่ 330,000 ล้านบาทโค้กชนะครับกำไรมากกว่า
คุณว่าเขาทำไมโค้กขายได้น้อยกว่าและกำไรมากกว่าล่ะครับ
เราต้องมาดูนะครับว่าราคาขายของโค้กและเป๊ปซี่จริงๆแล้วใครขายแพงกว่ากันครับ
ราคาขายในประเทศไทย
โค้กนะครับราคา 325 ml ในประเทศไทยขายอยู่ที่ 16 บาทครับโค้กชนะครับขายได้ราคามากกว่า
ราคาขายเกาหลีใต้
โค้กนะครับราคาขายที่เกาหลีใต้ 330 ml นะครับอยู่ที่ 58 บาทเป๊ปซี่นะครับอยู่ที่ 45 บาทโค้กชนะครับขายได้แพงกว่า
ราคาขายนอร์เวย์
โค้กนะครับราคาที่นอร์เวย์นะครับอยู่ที่ 80 บาทที่ 75 บาทโค้กชนะเช่นเดียวกันครับขายได้แพงกว่าครับ
ราคาขายสวิตเซอร์แลนด์
ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับโค้กนะครับขายอยู่ที่ 60 บาทครับเป๊ปซี่ก็ 60 บาท ราคาเท่ากันเสมอกัน
ราคาขายสิงคโปร์
โค้กนะครับที่สิงคโปร์นะครับอยู่ที่ 40 บาทเป๊ปซี่นะครับอยู่ที่ 35 บาทโค้กชนะครับขายได้ราคาแพงกว่าครับ
กำไรต่อรายได้ใครมากกว่ากัน
โค้กนะครับได้กำไรต่อรายได้อยู่ที่ 22% เป๊ปซี่นะครับได้ 10.6% โค้กชนะครับกำไรต่อรายได้มากกว่า